สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดห้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง นะคะ ราคาทองคำก็ลงมาทำโลระหว่างวันที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า โดยได้รับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น เมื่อมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาดอย่างเช่นยอดค้าปลีกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยลดลง สามพัน รายนะคะ ลดลงมาที่ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน รายก็ดีกว่าคาดนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ราคาทองคำก็เลย ปรับตัวลดลงในระหว่างวันนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ยังร่วงลงต่อหลุด หกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เมื่ออ่อนตัวลงมา ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า แล้วก็มีการดีดกลับได้ค่อนข้างดีนะคะ เราก็ มองว่ายังมีโมเมนตัมที่เป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ในรายวันก็ อ่ายัง ส่งยังส่งโมเมนตัมในเชิงบวกอยู่นะคะ โดย อาร์ เอส ไอ ในรายวันก็กำลังปรับตัวขึ้นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นการอ่อนตัวลงมาที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบ เนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะเข้าไปเปิดลองเล่นรอบได้นะคะ แล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็เน้น trading long เป็นหลัก ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่อง ยู เอ็น เปิดเผยรายงานการคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ ระบุว่าจะขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเจ็ด สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าแปด แล้วก็ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเก้า นะคะ ส่วนธนาคารกลางยุโรปก็เปิดเผยว่ายอดปล่อยกู้รอบสองในโครงการ ที แอล ที อาร์ โอ ก็ต่ำกว่าคาดนะคะ ส่วน ดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนก็ปิดบวกได้ หกสิบสามจุดหนึ่งเก้า จุดนะคะ หลังการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดี ราคาน้ำมันดิบในสเมกร่วงลงหลุด หกสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ ปิดไปที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ การหลุด หกสิบ เหรียญเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายระลอกใหม่ตามมานะคะ แล้วก็นักวิเคราะห์มองว่าราคาจะไม่สามารถดีดตัวขึ้นได้ในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนเงินบาทปิดไปที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ เงินบาทอ่อนค่าลง ในขณะที่ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งนะคะ ก็ แข็งขึ้นจากระดับ แปดสิบแปด มาที่ แปดสิบแปดจุดหกหก แล้วนะคะ เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองคำเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดเก้าห้า ตัน ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟรายวันถึงแม้ว่าราคาจะอ่อนตัวลงมาแต่ว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่หากว่าราคาปรับตัวทดสอบแนวรับที่เส้น Moving Average ห้าสิบ มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะ แนวรับมีที่ แปดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน แปดสิบเก้า แล้วก็ แปดสิบเก้าจุดห้า ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ ก็อยู่บริเวณเส้นแนวรับที่เส้นเส้น Moving Average ห้าสิบ นะคะ ถ้าหากว่ายังยืนเหนือบริเวณนี้ได้แนวโน้มระยะสั้นก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดแปด แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสามจุดสอง นะคะ ให้ trading long ส่วน Brent นะคะ ปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มทุกระยะยังเป็นขาลงนะคะ แนะนำเปิด short เป็นหลัก แนวรับมีที่ หกสิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบเจ็ด นะคะ ให้ trading short ส่วน Single Stock นะคะ เค ที บี แซด สิบสี่ ภาพกราฟรายวันยังไม่ผ่านแนวต้านเดิมทำให้แนวโน้มเป็น sideway นะคะ แนะนำรอเข้าซื้อบริเวณแนวรับ แนวรับมีที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสองจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน ยี่สิบสามจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ ให้ trading ในกรอบ ส่วน True แซด สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ ภาพกราฟรายวันเริ่มมีแรงขายออกมา แต่แนวโน้มในระยะสั้นยังเป็นขาขึ้นอยู่ ก็แนะนำ trading long เมื่ออ่อนตัว แนวรับมีที่ สิบสอง บาท แล้วก็ สิบเอ็ดบาทหกสิบ แนวต้าน สิบสองบาทแปดสิบ แล้วก็ สิบสามบาทสิบ ไอ ที ดี แซด สิบสี่ นะคะ เริ่มมีสัญญาณ Bearish Divergence เกิดขึ้นใน อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น Signal ลงมานะคะ การเล่นฝั่ง long ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น แนะนำเข้าซื้อเมื่ออ่อนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการ follow buy แนวรับมีที่ เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ เจ็ด บาท แนวต้าน แปด บาท แล้วก็ แปดบาทสามสิบ นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว สำหรับ เซ็ตห้าสิบ นะคะ เมื่อวานร่วงลงมาแรงนะคะ แล้วก็หลุดเป้าหมายระยะสั้นที่ หนึ่งพันสิบ จุดลงมา ลงมาทำ low ที่ หนึ่งพันแปด จุดนะคะ ซึ่ง หนึ่งพันสิบ จุดนี้ก็เป็นเส้น moving average นะคะ แต่สามารถที่จะดีดกลับในช่วงท้ายตลาดแล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งพันสิบ จุดได้นะคะ ก็ปิดไปที่ หนึ่งพันสิบแปด จุด จึงเข้าสู่ช่วงของการ rebound ระยะสั้นนะคะ เนื่องจากเป็นเพียง technical rebound เท่านั้นนะคะ เราก็ให้ปิดทำกำไรสถานะ short แล้วก็เปิด short อีกครั้งเมื่อปรับตัวขึ้น สำหรับแนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่ จุด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบสอง ส่วนซีรีส์ แซด สิบสี่ นะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่ จุด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบหก แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบสอง นะคะ สำหรับ <coughs> เซ็ตห้าสิบนะคะ เราก็รอ <coughs> ดูการประชุมกนง.หรือการกำหนดนโยบายการเงินในสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนข่าวในประเทศนะคะ ก็มียอดหนี้สาธารณะคงค้าง ณ สิ้นเดือนตุลาคมอยู่ที่ ห้าจุดหกสี่หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น สี่สิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ก็ลดลงจากเดือนก่อน ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ในช่วงนี้เซ็ตห้าสิบก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เปิด short นะคะ เมื่อปรับตัวขึ้น แต่ว่าวัน วันนี้ก็ให้ปิดทำกำไรสถานะ short ก่อนนะคะ เพราะว่ามอง มองว่าเป็นช่วงของการ rebound ในระยะสั้น สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ